มีป่ะมีโชว์ป่ะ
มีงูเขียวเข้มเอามาดูมาดูมาดู
นี่
งูเขียวเข้ม
โอ้ยเสื้องูเขียวเข้ม
นี่ฮะเสื้องูเขียวเข้ม
เอาสักตัวไหมเอาสักตัวไหม
เขาเขาจะจำเสียงเธอแล้วไอ้เฮอมึงดัดเสียงนิดนึง
ดัดเสียงนี้ลองดิ
เสียงเหรอแบบ สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
เทสดีเฉย
ไอ้เหี้ยเหมือนเดิมเลย
เสียงเสียงแบบ
เล่นเสียงเล็กเล่นเสียงเล็ก
อะไรอ่ะ
ครับผมครับผม ไปมึงกลับไปกลับกับพี่ไป
หมื่นห้าครับ
โอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับชาวแก๊งแบงค์ผมสวัสดีครับผม สวัสดีครับผม
เฮ้ยอยู่นี่กล้องอยู่นี่
ยามอยู่ไหน ทุกคนครับกลับมาอีกแล้วครับวันนี้กลับมากับที่ว่าผมเห็นตามโซเชียลตามช่องพี่ปืน อาร์ พี จี ผมเห็นน้องคนนี้เขากลับมาแล้วครับทุกคนน้องเฮอริเคนครับกูไม่รู้ว่ามันแดกอะไรมาครับตอนนี้มันสูงเกือบสองเมตร ทุกคนครับมาช่วยเป็นกำลังใจให้คลิปนี้หน่อยนะไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะฮะก็คือวันนี้เราจะเอาเฮอริเคนนะครับมาบุกถึงที่แล้วดีกว่าเอาเรียกว่าเยือนถิ่นนี้เลยดีกว่าเพราะปกติครั้งที่แล้วเฮอริเคนไปจระเข้หันที่ไปจับจระเข้แต่งตัวเป็นไก่ทองฮะ
ตอนนั้นยังเด็กอยู่เลย
ตอนนั้นยังตอนนั้นยังตัวเท่านี้อยู่เลย
บ้าหรือเปล่าวะชาย
ไป
เร็วลงไปเลยลงไปเลยลงไปลงไป เอามาเอามาเฮ้ยมันดิเฮ้ย โอ้ยอันนี้เกินอันนี้เกินให้พี่เกินค่าตัวแล้ว โอเคครับทุกคนเดี๋ยวน้องเขามาแล้วมากับใครรู้ไหมพี่ชายผม
แต่ต้องบอกว่าสายบ้ากาม
สายบูตัวนี้หนักเลยตัวนี้หนักเลยไม่อยากให้เจอพ่อกูเลยอ่ะไปด้วยกันนะดิ โอเคครับไปครับมาครับ
I got blessings falling on me. I got weapons, need no army. That like Tetris, you don't know.
พี่ปืน อาร์ พี จี อาร์ พี จี อาร์ พี จี
สวัสดีครับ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 ผมเราปืนยาอาร์พี
นึกว่าหมอสุนิน
เอาเอาเฮอมาให้ถึงบ้านเลย
ขอบคุณมากครับพี่ตอนแรกจะจะติดต่อน้องแต่ว่าแบบเอ้ยก็เห็นเพิ่งไปออกช่องพี่ปืนมา
ครับ
ไม่ต้องอะไรกันเลยคือเดี๋ยววันนี้เฮอจะปลอมตัวให้แบบปลอมตัวเป็นไรเดอร์พี่แล้วแบบผมก็จะอยู่กันที่บ้านแบบวันนี้จะแบบไม่ได้มีคลิปอะไรหรอกแต่ว่าจะให้มาแล้วแบบเอาของมาส่งแล้วดู react เขาดิแล้วพี่ขออยู่อย่างเดียวคือยังไงก็ได้ยื้อการคุยกับเขาให้ได้เดี๋ยวแล้วของอ่ะของบอกเลยว่าแพงๆแบบหมื่นห้าบอกผมจะเก็บกับใครอ่ะผม
อ๋อคือคือสั่งของมาแล้วยังไม่จ่ายเงิน
ยังไม่จ่ายตังค์คือเก็บ
แล้วพ่อก็ไม่รู้เรื่องด้วย
ไม่รู้แล้ววันนี้พ่อเขาเขาอยู่บ้านคนเดียวเพราะแม่เพิ่งออกไปข้างนอกครับแล้วมีอยู่กับผมเนี่ยแล้วก็มีแม่บ้านแต่ปกติแม่บ้านจะเดินมารับแต่วันนี้ผมจะยื้อยังไงให้เขาเดินออกมารับเองทำยังไงก็ได้คุยกับเขาให้นานที่สุด เรามายืนตากแดดกันทำไมเนี่ย
เขาเขาเขาจะจำเสียงเธอแล้วไอ้เฮอมึงดัดเสียงนิดนึง
ดัดเสียงนี้ลองนี้
เสียงเหรอแบบ สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
เทสดีเฉย
ไอ้เหี้ยเหมือนเดิมเลย
เสียงเสียงแบบ
เล่นเสียงเล็กเล่นเสียงเล็ก
อะไรอ่ะ
ครับผมครับผม ไปมึงกลับไปกลับกับพี่ไป
เราจะแปลงเป็นไรเดอร์ยังไงเรา
ผมมีชุดมีพ็อปมีอะไรทุกอย่างเลยแต่ไรเดอร์ไม่ได้ไรเดอร์แบบขับมอเตอร์ไซค์มาปกตินะครับไรเดอร์เมืองนอกครับ
เฮ้ย
ไรเดอร์นิวยอร์ก
ไรเดอร์ขับอะไร
ขับสกูตเตอร์มา
แต่
นี่นี่นี่มานี่เลยอันนี้เลยอุ้ยตัวนี้มันอยากออกกล้องเนาะ
เตรียมเตรียมให้เตรียมให้
เดี๋ยวใช้อันนี้ก่อนเลยแล้วก็แบกของมาอันนี้ก็เป็น Ninebot เราก็ส่งของแต่เป็นไรเดอร์แบบ ยู เอส ไงแบบเมืองนอกเขาใช้แบบนี้
เออใช่
ไอเออเดี๋ยวไปเจอกันข้างในแต่ว่าพี่จะอยู่ข้างในแล้วลาเข้ามาเดี๋ยวพี่ขอเวลาไปแบบนั่งชิลกับพ่อ
กินกลางกินกลางใน
พังไม่พังก็ต้องรอดูอีกทีกันเพราะว่า
ดูหน้าพ่อ
ขออย่างเดียวคือคุยเขาให้ได้นานที่สุดเพราะพ่อพี่อะถ้า
ถ้าพ่อคุยเก่งไหม
เขาไม่ค่อยคุยนะถ้ามันสมมติว่าเขาไม่ใช่คือเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่น้องเขาอาจจะเดินเข้าเลยยื้อเขาให้นานที่สุด
ยื้อนะ
ยื้อป้าเดี๋ยวมึงไปแต่งตัวไปกูก็ไม่ไหวแล้ว
แปลงร่างให้น้องก่อน
ป่ะป่ะป่ะ เออเดี๋ยวเราต้องแปลงโฉมนิดนึงเสื้อเขียว มันจะดูเหมือนอุปกรณ์งานสร้างอะงานช่างอะคุมคุมก่อนใส่ก่อนใส่คุมใส่ดีๆพ่อไม่ได้เจอนานยังวะ
นานแล้วพี่
เป็นปีไหม
สองปี
สองปีโหตั้งแต่ยังตัวเล็กๆอยู่เลย
ถ้าไปเปิดหัวไม่รู้นะความสูงมึงก็ได้เลยใส่ชุดอย่างเงี้ยป่ะป่ะกลับไปที่โรงงาน
เหมือนเกิน
เหมือนจะเป็นชาวนาไงรู้ไหม
ผิดด้าน
เอาไอ้เถอะ ใส่ดิใส่ดิใส่ดีดีดิมึงเนี่ย
เอาเอามา
เฮ้ยไม่เหมือนแล้วเฮ้ยเออเงี้ยเออเนียนเลยอ่ะของมานี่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 เอ็งต้องไปส่งของเพราะว่าไรเดอร์ต้องไปส่งของแล้วมึงขับเป็นไหมเนี่ยมึงขับเป็นไหมสกูตเตอร์เนี่ย
พอได้พอได้
พอได้พอได้ได้ไหมที่พอได้
พอได้
พอได้นะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาเข้าไปเลย
ten A M You're still sleeping, I've been up since six A M Early bird gets the word, what it is. All these birds, they get curved, what it is. Okay, okay. I don't frown a lot. No, no, no. Lately blessings coming down a lot. They coming down. I see my fam, I can't be down and out. I can't be down and seven.
อะไรพ่อทำอะไร
เขียนเพลง ว่าง
มาส่งของครับผม
ปล่อยเพลงเร็วหรือเพลงช้า
เพลงเร็ว
ใครกด
มาส่งของครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ นี่ครับนี่ครับฝั่งนี้ครับ ไหนครับเนี่ย
มาส่งของครับพี่ มาส่งของอ่ะ
ของใครครับเนี่ย ชื่ออะไรครับเนี่ย
พงศักดิ์ครับ
อ๋อพงศักดิ์ครับเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมไปเรียกพงศักดิ์ให้นะครับแป๊บนึงฮะ
ครับครับ
อุ้ยนี่เป็นเป็นไงนะ
ครับ
โอ้โหตั้งแต่ไลฟ์ตั้งแต่ดู TikTok ไลฟ์ TikTok นี่สั่งของสั่งอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ของพ่ออ่ะ
ไม่ได้สั่ง
ชื่อพ่ออ่ะไปดูนั่นน่ะพ่อไปไปเซ็นแล้วต้องไปเซ็นรับด้วยไลฟ์ดู TikTok ก็วันนั้นที่ให้เฮงสั่งกางเกงอะไรมามาถึงแล้วนะอันนั้นอ่ะ อันนี้ไปกดสั่งอะไรเลยเนี่ยถุงเบลอเลยอ่ะ
เฮ้ย
ครับผมมามาส่งของครับ ครับนี่มาส่ง ของครับ
พ่อสั่งเหรอ เท่าไหร่เท่าไหร่
เอ่อ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
คุณพงศักดิ์ครับ คุณสั่งไว้ครับผมก็เลยมาส่ง ครับ
พ่อได้สั่งปะเนี่ย
ไม่ได้สั่งอะไรเลย
เท่าไหร่เท่าไหร่ยอดเท่าไหร่ครับ
ยอดเอ่อ
เช็คหน่อยได้ไหม
ยอด หมื่นห้าครับ
โอ้พ่อไลฟ์ TikTok พ่อสั่งของหมื่นห้าเลยเนี่ย
นี่ผมผมผมมาตามแผนที่ครับมาปักหมุดบ้านเนี่ยครับ อ๋อของผมครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ไรเดอร์เขาเขาเขาใช้อันนี้เหรอ
ของนี่เหรอ
อ๋อผมใช้คันนี้ส่งของครับ บางทีก็ไปหลายๆที่ครับ
ก็บางบางทองบางใหญ่เหรอ
ไม่ครับบางทีก็ลาดพร้าวบ้างอะไรบ้างครับ
ไปไหน
ปาจีนอย่างเงี้ยครับ
คุณไปปาจีนด้วย
ภูเก็ตก็มีครับผม
บ้าเลยเลย
ครับ
ไม่อันนี้มันเนี่ยมันก็ไม่ได้สั่งไงทำไงอ่ะ
อ๋อผมผมผมก็เสียค่าเสียหายครับ
ทำไงอ่ะ
ผมต้องจ่ายตังค์ให้ผมครับ
อยู่ดีอยู่ดีกูเสียหมื่นเนี่ย
ทำไงเอาแล้วของมาชื่อพ่อเนี่ยแล้วเขามีใบมีอะไรสั่งมาเนาะ
ผมสั่งครับ
รู้แล้วไม่แสดงว่าต้องส่งไปส่งกลับต้นขั้ว
ต้นขั้ว
ใช่ที่ส่งมา
ต้นต้นขั้วคืออะไรครับ
เอ้าที่เขาปากมาเลย
เหรอครับใช่คุณเท่งป่ะครับ
คุยคุณต้องเป็นชั่วโมงเลยเขารู้สึกเลย
อ๋อใช่ครับโอ้โหผม เอฟ ซี ครับผมชอบคุณมากเลย
เออเอาเอาเลยก่อน
อันนี้ตกลงว่ายังไง ร้อนด้วยเนี่ย
อ๋อผมไม่ต้องไม่ต้องจ่ายตังค์ให้ผมนะครับผมมาไกลด้วยครับ ผมมาจากนี่ครับขับมาจากภูเก็ต
ไปลาดพร้าวไปภูเก็ต
รู้เลย ไม่เลยเราไม่เหี้ย
ไม่รู้ได้ไงเนี่ยจำได้ไงโอ้ยเออไอเออไม่เนียนเลยอ่ะดูดิ เฮ้ยกล้องกล้องมาดิ
โอ้
โอ้ยไอเออมัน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 ไม่เนียนเลยนี่นี่อีกทีมทีมส่งส่งพี่คุณเฮอมา อันนี้มาด้วยกันนี่นี่พี่ปืน อาร์ พี จี โอ้โหไอเฮอบอกให้ยื้อให้นานๆหน่อยยื้อนานๆหน่อยบอกขอถ่ายรูปหน่อย
เออ
เตรียมไว้ไม่ได้เลยเหรอ
เอามาเข้าเข้ามาในก่อนเข้ามาในก่อนอย่างร้อนเลยพ่องงเลยสั่งของอะไรหมื่นห้า
มันเป็นรู้ก็ตรงนี้แหละ
ที่เตรียมไว้ที่เตรียมไว้ไม่ได้เลย
โอ้
พ่อรู้ป่ะเนี่ยรู้ป่ะเนี่ย
รู้รู้รู้ตรงที่จ้องมองตาแล้วก็
เห็นใช่ไหมเออจริงๆเราหน้าเอานี่มาปิดก่อนนะพี่นะแบบ
เออแมส
เออแบบปิดแมสปิดอะไรหน่อยอ่ะ
พ่อจำได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
พ่อพ่อไม่ได้เจอเฮอกี่ปีละโอ้โหแล้วเนี่ยรอบล่าสุดก็ตั้งแต่
สองอ่ะสองน่าจะมี
ไอ้นี่จระเข้หันบ้านเราไงดูมันสูงเวลามันแดกอะไรมาเนี่ย
นี่ให้ยืนให้ยืน ยืนเทียบกับอาจารย์หน่อยตัว
ยืนเทียบกับอาจารย์หน่อย
สวัสดีครับอาจารย์
ถอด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 
เออถอดถอดเนี่ยเขารู้เออไหนโอ้ยหล่อไหมหล่อไหมพ่อ
สวัสดีครับผม ไม่ได้เจอกันนะฮะ
เนี่ย เนี่ยอยากจะบอกว่าที่จะไปเห็นภาพอย่างนี้มันนึกถึงชิงลอยเลย มันต้องเป็นตัวตนของเรา
เออ
เมื่อตัวตนของของเธอแล้วนะอาจารย์จับได้เลยแล้วก็มาจากไหนมาจากภูเก็ต มันก็รู้รู้แล้ว
รู้แล้วแล้วคือไม่ได้ปิดตรงนี้ด้วยไงคือเอาจริงอ่ะคือตอนแรกอะไม่ได้คิดว่าพ่อจะขยับเข้าไปใกล้ขนาดนี้นึกว่าพ่อจะอยู่ในรั้วแล้วแบบว่าดูอะไรอย่างนี้ไงจนกว่าเฮอมันจะขอถ่ายรูปแล้วค่อยเฉลยแต่พอดีพ่อเปิดประตูไปแล้วก็เข้าไปคุยแบบเข้าไปคุยเลยผมก็รู้แล้วแหละเกมพลิกเลย
โอ้มีงานทำในวันนี้ แต่นี่จะหยุดมีงานทำมีงานมา
มา
ถ่ายคลิปเลย
มาถ่ายคลิปมาหาอาจารย์
ถ่ายคลิป
อาจารย์
คือต้องบอกกันเลยว่าเนี่ยช่วงเนี้ยเออเขามาได้มาขายของขายอะไรด้วยใช่ไหมช่วงเนี้ย
ครับ
แล้วก็มีไลฟ์สดใช่ไหมมีส่ง
ด้วยอะไรด้วยขายเสื้อนี่ผมทำเสื้องูเขียวเข้มมาด้วยนะ
งูเขียวเข้ม มีป่ะมีโชว์ป่ะ
มีงูเขียวเข้มมาเปิดดูเปิดดูเปิดดู
นี่
งูเขียวเข้ม
โอ้ยเสื้องูเขียวเข้ม
นี่ฮะเสื้องูเขียวเข้ม
ของแกแค่งูเหลือมของเรางูเลยนะ
งูเขียว
งูเขียว แต่ไม่ใช่เขียวธรรมดาคือเขียว
เขียวเข้ม
เขียวเข้ม
เอาสักตัวไหมเอาสักตัวไหม
นี่เหรอนี่เหรอ
คือตอนนั้นอะไปถ่ายกับพี่เธอไปถ่ายกับพี่เธอพูดถึงอาจารย์เท่งอย่างเดียวเลยผมก็เลยบอกพี่ต้องคุยกับเฮงแล้วต้องต้องพามาหาพ่อให้เท่งแล้ว
แล้วรอบล่าสุดนี่ซัดลูกซัดน่วมเลยบนลงนวมกันอ่ะ
ผมไปลงนวมผมไปลง
ผมหกสิบนี่เท่าไหร่นะพี่เท่าไหร่นะโอ้ถือว่าแบกน้ำหนักก็บอกเลยประกาศคู่ชกไปแล้วด้วย
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
คุณเห็นหรือเปล่าผมจะแก้แค้นแทนคุณ
เฮ้ยมันต้องได้อย่างนี้คุณคุณ
ไฮเอ็นนะครับ
เออ
อูจุนไฮเอ็นบอสเยลโล่
นี่เป็นไง
เดี๋ยวเจอเฮง อาร์ พี จี
เฮ้ย
เดี๋ยวลงในน้ำช่วย อาร์ พี จี ล้างแค้นด้วย
เดี๋ยวแบกไปทั้งทีมเลย
ไป
ทั้งทีมมีอยู่สองคนทั้งทีมมีอยู่สองคน
ไปด้วยนะพ่อ Idol Fight พ่อต้องบอกเล่าเกินอย่างนี้ Idol Fight ครั้งที่แล้วอ่ะคู่ที่เฮงต่อยด้วยตอนเนี้ยลูกพี่เขาอ่ะลูกพี่เขาเจ้าของช่องเคยต่อยกับพี่ปืน
ใช่ครับ
แล้วแล้วชนะพี่ปืนไป ครั้งนี้เราจะไปแก้แค้นให้ลูกพี่
พ่อมั่นใจไหมว่าลูกพ่อไปต่อย
อย่าโม้ลูกอย่าโม้ลูก
แต่บอกกันเลยว่าวันนั้นพ่อไปเชียร์ด้วยแน่นอนอ่ะวันนี้เดี๋ยวเธอก็จะมีคลิปถ่ายเดี๋ยวไปต่อที่ช่องพี่ปืนแล้วกัน
ผมขออนุญาตพ่อครับคือว่าเธอเขาแบบอยากมาเจอพ่อผมเลยแบบขอขอขอเฮงนะมาเจอพ่อหน่อยวันนี้เลยแบบอยากให้พ่อแบบวางเชิงนวมกับเธอนิดนึง
เออเรา
ผมได้ข่าวว่าพ่อพ่อเป็นมวยพ่อเป็น
ปู่ปู่เป็นนักมวย
โอ้
ปู่เป็นนักมวย
เป็นนักมวย
เพื่อเพื่ออะไรวะ
วัดเชิงหน่อยเพราะว่า
คลิปแทนที่จะคุยกันให้มาลงรวม
ผมผมอยากเห็นเชิงคุณพ่อ
เชิงเอาเชิงเราเราเป็นหมัดเชิงมวยไงเราไปโม้ไว้ไงว่าพ่อผมหมัดเชิงมวย
แค่นี้อ่ะ คุณขาหักแล้ว
ผมจะหักยังไงครับ
เนี่ยผมเหมือนจะต่อยปั๊บคุณก็ถ้าปิด
ผมปิดแล้ว
เนี่ยปั๊บปัง
อะไรเนี่ย
หักเลยเนี่ย
เดี๋ยวพ่อเขาลงรวมให้
เออ
ใช่ไหมพ่อ
ซ้อมเชิงพอพ่อ
ไม่เดี๋ยวดูดูก่อนบางทีก็จะคุยอย่างเดียว เดี๋ยวคุยอย่างเดียว ไม่พูดเลยเลยเนาะ
อาจารย์ตื่นเต้นไง
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ไม่ต้อง
แต่เดี๋ยวให้อาจารย์เดี๋ยวซ้อมพี่พี่ลงนวมให้ก็ได้เดี๋ยวพี่ซ้อมให้ก็ได้ให้อาจารย์คอยเช็คเชิงให้ก็ได้
เออดูเชิงดูเชิงเพราะว่าเองต้องเอามาแล้ว
เพราะว่าเขามาหัวคลิปมันเป็นมวยแล้วไง
ให้มันพูดไปเลยมันก็เอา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 
โอเคอ่ะ
เอาพูดแล้วให้ผมต่อยกับอาจารย์หรือว่าไงให้ผม
ไม่ให้ให้อาจารย์สองเชิง
เออเพราะว่าหัวคลิปอะมันเป็นมวยมาแล้วมันเป็นคลิปเกี่ยวกับมวยมาวันนี้มาต่อยไอดอลไฟไงก็เลยจะมาแล้วบอกว่าพ่อเป็นหมัดเชิงมวย
อ๋ออาจารย์สองคนใช่ไหมสองสองเชิง
ไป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 คิดด้วย
นี่แหละนี่จะกลับมาเป็นตัวตัวเองเลย
เอออย่างเงี้ยได้
เออ
เอาคนดูชอบไหมชอบไม่ชอบเม้นต์ด้วยนะไอ้เหี้ยถ้าไม่ชอบรอบหน้ากูเอาไทยมาแล้วนะ ไอ้เหี้ยรอบหน้ากูเอาไทยแล้วนะ
โอเคเดี๋ยวไปเตรียมตัว
เดี๋ยวไปเจอช่องพี่ปืน อาร์ พี จี แล้วกันวันนี้ขอบคุณแฟนคลับน้องเฮอด้วยขอบคุณพี่ปืน อาร์ พี จี ด้วย
คุณพ่อด้วยครับ
ขอบคุณคุณพ่อด้วยซึ่งกูไม่เคยหลอกเขาได้สักที คือจะกล้องกี่กล้องหลบกี่มุมพ่อเดินไปกูว่ารู้ละยังไงก็รู้โอเคไม่เป็นไรวันนี้ถือว่าไม่สำเร็จแต่ก็อย่างน้อยได้เฮอมาที่บ้าน
ได้ได้เฮอมาถึงบ้านเนาะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวไปเจอช่องพี่ปืน อาร์ พี จี ครับ let's go
รวมคู่มวยคนดังทุกแพลตฟอร์ม มากกว่า แปดสิบ ล้านผู้ติดตาม งานอีเวนต์ของคนออนไลน์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด วันศุกร์ที่ สิบสาม และวันเสาร์ที่ สิบสี่ ตุลาคมนี้ณเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ บอสจากช่องอูจุนไฮเอ็นปะทะ โหงวเฮ้งจากช่อง GangBad